ว้าว วัน Earth Day นะคะ
กับ
นม oat milk ปั่น
เมนูใหม่
เมนูใหม่ สองร้อยบาท
Dream Planet Oatmilk Cream Frappuccino
ยังนำแก้วมาแลกนะคะ ในช่วงนี้ถึงวันที่ยี่สิบสาม
นำแก้วมาแลกอะไร
ลดยี่สิบบาท
ไม่รู้ว่า Thailand only
Thailand Exclusive นะคะ มีเฉพาะที่ไทยค่ะ Dream Planet Oatmilk Cream Frappuccino นะคะ จะมีเจลลี่ข้างล่างค่ะ แล้วก็ราดชาเขียวข้างบน นมโอ๊ตปั่น อร่อยอร่อย